เรากันเลย ออกมาแล้วนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ขณะนี้นะครับมีด้วยกันทั้งหมดสามสายพันธุ์สายพันธุ์แรกครับได้แก่น้องเสือโคร่งราชดอนสายพันธุ์ที่สองครับได้แก่น้องสิงโตสีน้ำตาลสายพันธุ์ที่สามครับได้แก่น้องสิงโตขาวนะครับ สวัสดีครับสวัสดีจ้า น้องกระถินครับเป็นน้องสิงโตสีน้ำตาลวันนี้นะครับจะรับหน้าที่ในการเดินไต่สะพานเชือก โอเค โอเคครับท้องฟ้าพร้อม let's go ต่อไปนะครับรับหน้าที่โดยน้องปีใหม่วันนี้นะจะมาโชว์ความสามารถในการเดินไต่สะพานวิบาก Let's go ว้าว Amazing ครับ โอเคครับน้องต้นต่อครับรายการต่อไปนะกับน้องเสือกระโดดไกลครับ ลักกี้ ตามมาด้วยครับน้องจักรจันทร์และก็น้องแซนดี้ หนึ่งสองเชือ เจ็ดแปด ยังมีอีกหนึ่งความสามารถนั่นก็คือการกระโดดลอดห่วงนั่นเองรับหน้าที่โดยน้องแซนดี้เช่นเคยครับ โอเคครับ เชือ เจ็ดแปด น้องลักกี้พร้อมท่านผู้ชมพร้อมจับตาดูดีนะฉากต่อไปนี้ โอเค ดีนะครับเรียกได้ว่าหวาดเสียวกันเลยทีเดียวเราเรียกได้ว่าหายใจลดต้นคอกันเลยทีเดียวครับนี่นะเป็นความผูกพันครับระหว่างน้องเสือโคร่งกับครูผู้ฝึกสอนกอดคอกันอย่างไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันกันเลยทีเดียว จักรจันทร์พร้อม เชื่อ จันป่า โอเคครับน้องจักรจันทร์พร้อมหนึ่งสอง อ่า เป็นอะไรเป็นโลก แม่ แม่ ยังจะเถียงอีกโอเค ไม่เป็นไรครับอีกสักหนึ่งรอบก็แล้วกันครับเอายังไงจ๊ะหนูจ้าหนึ่งสอง อ่า จักรจันทร์ เห็นไหมนี่กล่องสีแดงๆเนี่ยอยู่โอเค โอเค ไม่เป็นไรครับอีกสักหนึ่งรอบก็แล้วกันครับ เราต้องการกำลังใจนั่นเองครับขอเสียงปรบมือหน่อยจ้า โอเคครับได้กำลังใจแล้วทำยังไงลูก หนึ่ง สอง เชียร์เจ็ดไป นี่นะครับความสามารถความน่ารักของน้องเสือโคร่งลงมาขอกอดกันสักหน่อยนะจ้านี่ น่ารักกันเลยทีเดียวนี่แหละเป็นความผูกพันครับระหว่างน้องสิงโต กับครูผู้ฝึกสอนกอดกันได้อย่างน่ารักน่าเอ็นดูกันเลยทีเดียว โอเคครับโดยทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นการแสดงครับของน้องสิงโตสำหรับรอบนี้นะครับก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า โอกาสหน้าพบ